สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสุรชัยแซ่หวัง วันนี้เจอกันใน อี พี พิเศษนะครับ กับสุรชัยซัดหลังเกมนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะบิ๊กแมตช์นะครับ คู่แมนยูแล้วก็แมนซิตี้นะครับ ผลการแข่งขันก็คือแมนยูเอาชนะได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เริ่มเกมมาครึ่งแรกนะครับแมนยูก็เป็นรองตามหน้าเสือนะครับ เกมเป็นรองตามราคาที่เลทเปิดมาเลยนะครับ แต่ว่าโดยรูปเกมนั้นแมนยูไม่ได้เป็นรองเลยนะครับเท่าที่ผมนั่งดูนะแมนยูนี่มีโอกาส ทำเกมบุกเข้าใส่ทางด้านแมนซิตี้นี่มากกว่าแมนซิตี้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มีโอกาสยิงประตูเนี่ย สองสามครั้งนะครับ แต่ก็ไม่คมเองนะสำหรับมาคารัตฟอร์ดนะครับ แล้วก็เป็นนาทีที่ เท่าไหร่อ่ะยี่สิบเจ็ดนะ มาคารัตฟอร์ดนี่ล้มลงนะครับ ล้มลงแล้วก็มีอาการแบบเหมือนเจ็บมากๆนะ มือทุบไปที่พื้นสองทีนะฮะ แฟนแมนยูก็น่าจะตกใจนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับมาคารัตฟอร์ดนะครับ น่าจะเหมือนจะเล่นต่อไม่ได้นะ เหมือนจะได้การเหมือนจะได้โดนเปลี่ยนตัวออกแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ มาคารัตฟอร์ดก็กัดฟันลงมาเล่นต่อนะ จนจบนู่นละแมนเปลี่ยนออกนาทีที่ แปดสิบ กว่านะ มาคารัตฟอร์ดตอนที่ผมนั่งดูนะฮะ แล้วก็หมดครึ่งแรกไปจบกันที่ ศูนย์ศูนย์ นะ โดยที่แมนซิตี้เนี่ยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยอยู่ไหนไม่เห็นเลยนะฮะ โดนทางด้านแมนยูเนี่ยประกบ สามสี่ ตลอดนะครับ มาเห็นฮาแลนด์อีกทีนึงก็เกือบท้ายเกมเลย แล้วก็มีลูกง้างยิงลูกเดียวนะที่ผมเห็นฮาแลนด์นะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ ฮาแลนด์วันนี้ค่อนข้างเงียบน่าดูนะครับ พอหมดครึ่งแรกเนี่ยจบกันที่ ศูนย์ศูนย์ แมนซิตี้นี่ไม่มีโอกาสยิงประตู มีโอกาสยิงประตูแค่ครั้งเดียวนะ แต่ว่ามันก็ไม่ตรงกรอบนะครับ โดนบล็อกอะไรประมาณนี้นั่นแหละนะ เท่าที่เรานั่งดูกันนะครับ พอครึ่งหลังมาเนี่ยแมนยูเปลี่ยนอองโตนี่มาซิยาออกนะครับ แล้วก็ใช้เป็นทางด้านแอนโทนีลงมาแทนนะครับก็เกมก็เริ่มมาดีๆนะ เริ่มมาเหมือนแมนยูก็เหมือนจะทำเกมได้นะ แล้วก็มาโดนแมนซิตี้นะ เปลี่ยนตัวแก๊กกิลิตลงมานะครับ เปลี่ยนกับฟิลโฟเดนนะ เป็นเรียกว่าไงถ้าไม่ตายของทางด้านเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเลยนะครับ เปลี่ยนลงมาก็ได้ประตูเลยนะครับ จากแก๊กกิลิตนะ โดยเป็นทางด้านเควินเดอบรอยน์นี่หลุดไปที่ริมเส้นนะครับ แล้วก็เปิดเข้ามาให้ทางด้านแก๊กกิลิตเนี่ยโหม่งเต็มหัวเข้าไปให้แมนซิตี้นำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ตอนแรกโอ้ยเห็นอย่างนี้นี่คือแฟนแมนยูนี่โอ้โหใจผวากันหมดแล้วครับนำหนึ่งศูนย์แบบนี้นะ แล้วก็รูปเกมก็ยังเป็นรองนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเปิดหัวครึ่งหลังมาเนี่ยเกมแมนยูเป็นรองค่อนข้าง มากพอสมควรนะครับ แต่ว่าในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด นะครับแมนยูมาได้ลูกตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ ลูกนั้นผมยังงงอยู่นะว่าทำไมแม่งไม่ล้ำนะฮะ ถ้าใคร พอเข้าใจความหมายของลูกนั้นนะหรือว่าใครหรือว่าเป็นกฎใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ หรือว่ามันเป็นกฎอะไร อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะ คือถ้าถ้าถ้าเป็นบอลลีกอื่น เป็นลาลิก้าสเปนหรือว่าซีเรียอาหรือว่าไม่ว่าจะบอลลีกไหนอะนะ ผมว่าตรงนี้ นะตามความคิดเราก็ไม่มีความรู้ขนาดนั้นนะนะ ผมก็ไม่มีความรู้ขนาดเหมือนแบบพวกเขาเรียกว่าไงปรมาจารย์พวกนักวิจารณ์นักวิเคราะห์อะไรพวกนี้นะ แต่ว่าผมงงจังหวะที่มาคารัตฟอร์ดไม่ล้ำหน้านะฮะ ซึ่งมันล้ำแบบเต็มๆนะ แล้วก็เขาวิ่งมาตามบอลมาเรื่อยๆนะ แล้วก็มาบังทางด้านกองหลังของแมนซิตี้นะ บองน่าจะบัง ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเจ้าคันเซโลหรือเปล่าหรือว่าโรดี้นะเขาบังแล้วก็ให้บูโน่ยิงเข้าไปนะครับตอนแรกผมนึกว่ากรรมการจะให้เป็นลูกล้ำหน้านะผมก็นั่งดูอยู่นะ ผมนึกว่าล้ำหน้าแน่นอนลูกนี้นะผมยังไงก็ว่าล้ำหน้าแต่ว่ากรรมการเป่าให้เฉยนะฮะทำให้แมนยูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะผมแบบตีเสมอแบบงงๆเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ล้ำหน้านะครับถ้าใครเข้าใจก็รบกวนคอมเมนต์มาบอกผมทีนะฮะแล้วก็ลูกที่สองนะลูกแมนยูขึ้นนำนะนาทีที่แปดสิบสองนะครับอาเลฮันโดกานาโชนะครับตอนแรกหลุดขึ้นมานี่แบบเหมือนจะจ่ายแต่ไม่จ่ายนะก็แล้วไปยิงยิงพลาดโดนหัวทางด้านไควอลเกอร์นะแต่ว่าบอลมันมาเข้าทางแล้วก็พลิกตัว แบบว่าสเต็ปเท้ามันดีกว่าอาคันยี่นะอาคันยี่เอาไม่อยู่นะครับเปิดมาให้ทางด้านมาคัส รัชฟอร์ด tap in เข้าง่ายๆนะลอดดากทางด้านเอเดซอนทำให้แมนยูเนี่ยนำประตูนำนำขึ้นนำไป สองหนึ่ง นะฮะแล้วก็ จากนั้นแมนยูก็มาตั้งรับนะครับตั้งรับแบบ ไม่บุกอ่ะคือรับรับหมดเลยนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะปิดสกอร์จากแอนโทนีก็ยิงไม่ได้นะครับไปจ่ายแล้วก็บอลมันกุ๊กกุ๊กกักนะแล้วก็จบลงนะฮะสุดมันเลยนะฮะคู่นี้จบลงที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งทำให้แมนยูเนี่ยเอาชนะทางด้านแมนซิตี้ได้นะครับแล้วก็คู่นี้ผมให้ไปลองทางด้านแมนยูด้วยนะก็กินเต็มไปนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะเป็นทางด้านไบรตันแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ต้องยอมรับตรงๆเลยว่าผมไม่ค่อยได้ดูนะเพราะว่าผมไปทำธุระผมไปทำธุระมานะฮะแต่ผมได้ยินแว่วๆมาว่าแม็กอลิเตอร์นะฮะเล่นดีมากๆนะรวมไปถึงทางด้านมิโตมะด้วยนะ เกมครึ่งแรกเนี่ยเท่าที่เท่าที่ผมไปนั่งดูแบบไฮไลท์มันผ่านมานะครับ แม็กอลิเตอร์แล้วก็ทางด้านมิโตมะเนี่ยเล่นดีมากๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงซอรี่มาร์ทด้วยนะครับสามตัวของไบรตันนะป่วนทางด้านกองหลังลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหกระจุยกระจายนะโดยที่กองหลังแมนยูไอ้กองหลังลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่มีเฟอร์กิลฟันไดด้วยนะครับก็เลยทำให้รับมือกับทางด้านซอรี่มาร์ทแล้วก็พวกมิโตมะเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ครึ่งแรกเนี่ยเห็นว่ามิโตมะเนี่ยมีโอกาสยิงหลายลูกนะแต่มันก็ไม่เป็นประตูนะครับพอมาครึ่งหลังเนี่ยก็มาได้ประตูขึ้นนำอย่างไวเลยนะครับนำมาเริ่มมาแค่สองนาทีนะครับเป็นทางด้านซอรี่มาร์ทยิงขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ประตูที่สองของซอรี่มาร์ทก็อย่างสวยเลยนะครับยิงด้วยซ้ายแล้วลูกมันเสียบมุมประตูเข้าไปนะครับลูกที่สามเนี่ยยิ่งสวยเลยนะฮะลูกที่สามนี่เป็นทางด้านเดนนี่โวเบกนะซัดด้วยไม่แน่ใจว่าเท้าซ้ายเท้าขวานะครับเสียบอ่านู่นเลยนะเสียบเสาสองข้างขวาของข้างซ้ายของเอดิสันเบเกอร์เข้าไปนะครับทำให้ไบรตันนำ สามศูนย์ ต้องยอมรับตรงๆเลยว่า วันนี้นะครับไบรตันกับลิเวอร์พูลเนี่ยลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกัปโปที่ได้มาใหม่นี่ก็โชว์ฟอร์มไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่าไงอะโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ไม่เหมือนไม่รู้ว่าจะเหมือนทางด้านนาวินนูเยสหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้แซะผมไม่ได้อะไรนะผมก็พูดไปตามที่ผมเห็นนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับจบเกมนะคู่นี้ผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้ดูนะครับแต่ก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ฟังเพื่อ อ่าเป็น อี พี พิเศษนะครับจบเกมทำให้ไบรตันนำไป จบเกมไปทำให้ไบรตันเนี่ย เอาชนะได้สามประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ผมก็ให้ลองไปทางหน้าไบรตันคู่นี้ก็กินเต็มไปนะครับสรุปสองคู่ที่ให้ไปนะครับให้ลองแมนยูแล้วก็ให้ลองไบรตันกินเต็มไปทั้งสองคู่นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับ อี พี พิเศษนะครับสวัสดีครับ